안녕 안녕 สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel อีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมานะคะทำ quest ตำนานกันนะคะ นั่นก็คือ ความหมายของอันนี้นะคะ บทแห่งหมาป่าน้อยฉากที่1นั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะ ถ้านัดนะคะพูดชื่อเมืองหรือว่าชื่อตัวละครตัวไหนนะคะ หรือออกเสียงสระหรือว่าอะไรผิดนะคะ ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราก็มาเริ่มเลยนะคะสำหรับ quest นี้นะคะ อีกหนึ่งวันของอัศวินลาดตระเวนนะคะ quest มันบอกว่าให้ไปถามเอมเบอร์นะคะ เกี่ยวกับเด็กหนุ่มนะคะ พวกคุณถูกสมายักษ์จู่โจมนะคะ ในอันนี้ ขณะที่พลังของคุณใกล้จะหมดแล้วลงนั้นก็มีเด็กหนุ่มนะคะ ที่ชื่อว่า เลเซอร์นะคะ มาช่วยพวกคุณไว้นะคะ เลเซอร์ผู้ที่มี ฝูงหมาป่าเป็นครอบครัวนะคะ ได้เอ่ยถึงเด็กผู้หญิงชุดแดงที่ดูร้อนแรงนะคะ เกี่ยวกับตัวตนของผู้หญิงคนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าพวกคุณพอจะเดาออกนะคะ แหมนางเอมเบอร์อยู่แล้วนะคะ ชุดนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไป
멍든
หานางเอมเบอร์กัน อ้าว
에 있는 수행원들은
กดผิดหนึ่ง อยู่ไหนละเอมเบอร์ ตรงไหนดีอะ ตรงนี้ก็ได้เนาะ โอเคค่ะ
자! 유!
เอมเบอร์ นางเอมเบอร์อยู่ไหนนะ นี่เอาเอมเบอร์ไปคุยกับเอมเบอร์
아, 페이몬과 여행자구나.
อาพามอนแล้วก็อาจุมมา
무슨 일로 날 찾는 거야?
มาหาฉันไม่เรื่องอะไรเหรอ
안녕, 엠버.
สวัสดีเอมเบอร์ 안녕เอมเบอร์ เอมเบอร์มีอยู่เรื่องหนึ่งอ่ะถามเลยค่ะ
엠버, 울프 형제의 남자애랑 아는 사이 야?
เรารู้จักหนุ่มน้อยที่อยู่นี้ไหม
어?
หึ
너랑 친하다는 그 사람 말 이야.
เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
대체 무슨 말을 하는 거 야?
เธอพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยแปลกจัง
이 상하 네. 늘 보던 곳에 서 널 기다린 다고 했 는 데
เขาบอกว่าจะรอเธออยู่ที่เดิมอย่าบอกนะว่าเธอลืมเขาไป
설마 벌써 그 를 잊 은 거야?
페이몬 너야말로
แล้ว เธอนั่นแหละไพมอนน้อย
버섯을 잘못 먹 어서 환각이 보이는 거 아니야?
ไปพลาดกินเห็ดพิษโดนภาพลวงตาอยู่งั้นเหรอ
무슨 소린지 전혀 모르 겠어.
ฉันไม่รู้เรื่องเลยนะ หึ
먹으면 안 되는 버섯이 무 슨 색이 지?
เห็ดที่กิน ไม่ได้นี่มันสีอะไรกันนะ <laughs> อย่าบอกว่ากินหมดเลยนะอีไพมอน
보라색 이야.
สีม่วงน่ะ
이틀 전쯤에 먹 었네.
เหมือนว่าก่อนหน้านี้ <laughs> 2 วันจะกินไปละ
이게 중요한 게 아니 라 난 지금 널 울프 형제에서 늑대무리와 함 께 생활하 는 남자애 를 진짜 몰 라?
ไม่ใช่แล้ว ฉันไม่ได้โง่นะ นี่เธอไม่รู้จักกับหนุ่มน้อยที่อยู่กับฝูงหมาป่านั้นจริงๆเหรอ
대체 무슨 말이야?
เธอพูดเรื่องอะไรอ่ะฉันไม่เข้าใจเลย
이해 를 못 하 겠네. 그러고 고 보니 요즘 늑대에 대 해서 조사 중인 게 있 어.
แต่ว่าพูดถึงหมาป่า ช่วงหลังมานี้ฉันกำลังสืบสวนเรื่องเรื่องหนึ่งอยู่
울프 영지에서만 활동하던 늑대 무리 가
ฝูงหมาป่าที่แต่เดิมอาศัยอยู่แต่ในนั้นนะคะ
요즘 들어 겁 이 없어 졌는지
ตอนนี้ก็เริ่มกล้ามากขึ้น
주정 뱅이 협곡 근처의 운 송행렬을 습격한 모 양이야.
ได้ข่าวว่าเริ่มโจมตีขบวนรถแถวแล้ว
시간 있으면 조사하는 것 좀 도 와줄래?
ถ้ามีเวลาแล้วก็ช่วยฉันสืบหน่อยได้ไหม โอเค ไม่มีปัญหาค่ะ
<laughs> 아주
เยี่ยมไปเลย เราก็ไปกันเลย อีกหนึ่งวันของการลาดตระเวนนะคะ ให้เราไปไหนอะ ป๊าบมาเลยค่ะ ไหนละ ว่าไง เหยียบนี่แน่
저쪽이 뭔가 소란스러워.
ข้างหน้ามีเรื่องอะไรน่ะ
늑대무리는 아니야.추추족 의 화물차 를 습격하고 있는 것 같 아.
ไม่ใช่ฝูงหมาป่าดูเหมือนว่าจะเป็นพวกนี้เข้ามาโจมตีขบวนรถ
이건 자주 있는 상황이 지.
ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนี่นา
잡담은 그만하고 어서 도와주 자.
โอเคพักเรื่องนี้ไว้ก่อน เพราะเราต้องรีบเข้าไปช่วยนะคะ เราต้องไปตีมอนเหรอ ก่อนนะคะ เราต้องเปลี่ยนทีมนิดนึง
실험을 반드시 성공시켜야 해요.
มาแล้วค่ะ โคตรจะเบาเลย เพราะว่าไม่ได้ใส่ของนะคะ <laughs> ใส่เพื่อเอาสันพ้องลมนะคะ มันจะได้แบบดูเป็นเซตดี
달려!
고마워.
ขอบคุณพวกคุณมากเลยนะ
별거 아니야.
เรื่องกล้วยๆนะ
늑대무리의 위세에 추추 족까지 제멋대 로 날뛰 고 있 어.
ช่วงหลังมานี้ด้วยการอาศัยความยิ่งใหญ่ของฝูงหมาป่านั้น พวกอันเนี้ยมันก็เลยเริ่มทำตัวป่วนมากขึ้นนะคะ
그래. 하지 만 내가 볼 땐
อย่างนี้นี่เองแต่ฉันคิดว่าเมื่อเทียบกับอันนี้แล้วนะคะฝูงหมาป่าดูน่าจะควบคุมได้ยากกว่าหน่อยนะ
추추족보 다 늑대 무리가 더 날 뛰고 있는 것 같 아. 그들은
พวกมันเพิ่งจะเข้ามาโจมตีเมื่อเช้านี้เอง
오전에 샘물 마을을 습격 뭐?
อะไรนะเข้ามาโจมตีเมืองเหรอ
마을을 습 격했다고?
นั่นบ้าไป
아주 미친.
그 러게 말이야.
แล้ว ใช่ บ้ามากไปแล้ว
늑대무리로도 족한데 추추 족까 지 만 날 줄이 야.
ฉันคิดว่าแค่ฝูงหมาป่าก็ยุ่งเกินไปแล้ว แต่ไม่คิดว่าจะมาเจอกับพวกนี้อีกนะคะ
그럼 어서 가보자.
งั้นตอนนี้พวกเราต้องรีบไปเถอะไม่แน่อาจจะหลงเหลือร่องรอยอะไรอยู่ก็ได้
아직 현 장에 단서가 남아있을 지도 몰 라. 그 럼 먼저 가볼게.
แต่อย่างแรกเลยนะคะเธอลองดูก่อนว่ามีอะไรเสียหายไหม
화물 차는 문 제없어 보이니 넌 피해가 얼마나 큰지 확인해 봐.
ว่าของเขายังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะคะ
알겠어.
อ๋อ โอเค เควสใหม่นะคะ สิ่งที่เรียกว่าความยุ่งเหยิงนะคะ เก็บ กด B ค่ะ ที่มันบอกไป อุ๊ย ดอกอะไรอ่ะ ขึ้นทางนี้ค่ะ นี่ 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 นี่เต็มเลย
정말 처참하네. 일어서지도 못하는 군.
โอ้ยน่าสงสารจริงๆยืนก็แทบจะไม่ไหวแล้ว เอ๊ะ
이 나쁜 놈들!
นี่มันแย่ชะมัด
하지 만 그는 다 친 곳이 없 는 걸.
แต่ว่าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บนี่
그래 서 더 처참하 지.
ถูกต้องแย่จังนะเขากลัวจนยืนไม่ไหวแล้วน่ะ
너무 놀라 서 주저 앉아 버 렸어.
아, 정말 처참하 네요.
แย่มากๆเลย
목격 정보가 필요한데
เมื่อกี้มองเห็นอะไรที่เป็นเบาะแสบ้างไหม
단서가 될 만한 게 있 을 늑대를 본 건 이번이 처음 이야.
ฉันเพิ่งเจอกับหมาป่าน่ากลัวเป็นบ้าเลย
너무 무서 워. 쓸만한 정보는 없 는 것 같네요.
ดูเหมือนว่าจะไม่มี อ๋อ จะมีอะไรที่เป็นประโยชน์นะ
현 장으 로 가서 다시 한번 단서를 찾 아보자.
งั้นลองไปหาร่องรอยแถวที่เกิดเหตุกันก่อนเถอะ อ๋อ ตรวจสอบร่องรอยแถวๆนี้เหรอ โอ้ยขอโทษค่ะ ขอเหยียบไปหน่อยนะคะทุกคน คุณพี่คะ คุณพี่เห็นอะไรไหมคะคุณพี่ มาคุยไหม เผื่อมีอะไร โอเค ไม่มีอะไร หน่อยแน่ นี่ได้ไหม เป็นให้ดูปะ ตรวจหาเบาะแสงั้นเหรอ อันนี้ไงเจอแล้ว นี่กรงเล็บขนาดใหญ่
이 발자국 은
กรงเล็บนี่
발자국을 보면 늑대가 몇 마리 인지 얼마나 큰 지 짐작 할 수 있 어.
ดูจากรอยนี่ เราก็จะรู้ว่าจำนวนหมาป่านั้นและขนาดที่มาได้
한두 마리가 아니야. 게다가 크기 는 한
ซึ่งทำไม่ได้มีแค่ 2 ส่วนขนาดนั้นน่าจะประมาณ 2 เมตร
2m는 되는 것 같아.
ไพมอนหมาเคยเป็นหมาป่ามาก่อนไหมหมาป่าลึกลับหน้าปกติมีโอกาสเห็นที่ไหนล่ะ
늑 대는 아주 신비 로워. 그 렇게 자주 볼 수 있는 게 아 니라고.
โอเคค่ะ หาเบาะแสต่อนะคะ เอ๊ะ ตรงนั้นปะ อันทองทอง เศษฟันที่แตกออกนะคะทุกคน ดูหน่อยสิ
이건 늑대의 이빨이야.
นี่มันคือเขี้ยวของหมาป่านี่
달려 들 때 닫힌 문에 부딪 혔나 봐.
ดูเหมือนว่าจะไปกระแทกใส่ประตูที่ปิดพอดี ในตอนที่กระโจนเข้ามานะคะ คงขาดแคลเซียมสินะ
어쨌 든 이번 습격 때문에 마 을 사람 들이 크게 다치지 않아 서 정 말 다 행이야.
สรุปแล้ว การโจมตีครั้งนี้ไม่มีชาวบ้านคนไหนที่ได้รับบาดเจ็บถึงชีวิต ก็ยังดีแหละนะ มีอะไรแวบๆเก็บหน่อยได้ไหม ขอแวะนิดนึงนะคะ เอาแครอทชีวิต ไปต่อค่ะ ไหนละ เดี๋ยวนะ นี่เหรอ นี่ไง เอมเบอร์นั่งเขียนอะไรอ่ะ มีขนบางอย่างติดอยู่
이 건 늑 대의 털이야.
นี่มันขนของหมาป่าที่ว่ากันว่าคนที่
리 월 사람들 은 이 걸로 붓을 만든다고 해.
จะใช้มันทำกับแปลง
털색이 책에서 본 몬드의 늑대와 좀 달라.
สีขนไม่เหมือนกับของหมาป่าในมอนสเต็กที่บอกว่าในหนังสือเลย
외지에 서 온 늑대일 수도 있어.
ขนาดก็ไม่ต่างกัน หมาป่าก็ต่างถิ่น
늑대의 몸에는 여 러 가지 털이 있어.
อ๋อ
색이 다 다르다고.
ขนของหมาป่านั้นมีหลายประเภทนะ สีของขนก็ต่างกันไป
하지만 이것 좀 봐.
แต่ว่าเธอดูนี่ขนอีกเส้นหนึ่งแต่เดี๋ยวนะมันมีอะไรติดอยู่
이건 다른 털인데 뭔가 묻 어 있 어.
อะไรอ่ะ ขนเหรอ เห็บเหรอ อ่ะ เม็ดพืชนี่
이건 고리고리 열 매 씨앗 이야.
เม็ดพืชนี่
씨앗에 고 리가 있어.
เห็นไหม มันมีตะขออยู่กับเม็ดนี้ด้วย
몬드에서 는 울프 영 지와 크 라운 협곡 같 은 곳에서만 자라.
ภายในอาณาเขตของมอนสแตรกนั้นจะเติบโต อ๋อ มันจะเติบโตที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็หุบเขานี้เท่านั้น
그 말은 결국
งั้นก็เป็นฝูงหมาป่า
울프 형지의 늑대무리라는 거네?
จริงด้วย
응. 여러 늑대무리가
ในพื้นที่เดียวกันก็อาจจะเป็นฝูงหมาป่าแย่งอาณาเขตกันก็ได้นะคะ
한 지역 에서 영토 쟁탈을 하 는 경 우도 있어. 자세 한 내용은 모르겠는데
ถึงจะไม่รู้รายละเอียดแต่นี่ก็เป็นเบาะแสที่สำคัญ
이것도 중요한 단서가 될 거야.
พอที่จะให้การสำรวจต่อไปได้แล้ว
조사하기 좀 더 수월해 출 발하기 전에 마 을 주민 들을 좀 위로해주 고 올게.
ก่อนออกไปฉันก็จะไปปลอบชาวเมืองซะหน่อยนะคะ สสเอมเบอร์นะคะ มีความไปปลอบชาวเมือง โอเค เราไปไหนนี่ ไปปลอบชาวเมืองเหมือนกันเหรอ กด B ค่ะหนึ่ง ไปค่ะ ไหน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  โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะคะ
조사하면서 뭐 좀 찾은 거 있어?
การสืบสวนของพวก เธอเป็นยังไงบ้าง
일어났구 나.
เฮ้ยลุกขึ้นได้แล้วเหรอ
이제 괜찮아.
ดีขึ้นมาแล้วเห็นชนะ
지옥에 다녀온 기분이 야.
<laughs> เหมือนกับมาจากอันโนตเลย
그래 서 기사단의 조사 결과는 뭐 야?
และการสืบสวนของกองอัศวินเป็นยังไงบ้างนะคะ
남겨 진 털로 울 프 영지에서 서 식하 는 늑대무리라 는 것 만 알아냈어 요.
จากเบาะแสที่พบนะคะเป็นหมูป่านะหมูป่านะหมาป่านะคะ
다른 건 딱 히.
แต่ก็ยังไม่ชัดเจน
하지만 지금 바로 울프 영지에 가서 본격적으 로 조사할 테니 걱정 마세 요.
แต่ว่าขอให้พวกคุณวางใจได้เลย ฉันก็จะไป สืบหาความจริงมาให้ได้นะคะ
우리 기사 단은 이런 위험한 일이 계 속 생기는 걸
กองอัศวินไม่ปล่อยให้เรื่องอันตรายแบบนี้ผ่านไปได้
절대
그럼
แน่นอน
한 발 늦었지 만 아무 것도 안 하는 것보다야 낫 지.
โอกาสยังไงก็ยัง ไม่ใช่โอกาส โอเคนะคะ ยังไงก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะ แหมพูดแบบแน่นะคะ เหมือนฉันไม่ทำงานทำการนะคะ หน่อยแน่
정말 무례 한 사람 이네.
ว่ะคนคนนี้ไม่มีมารยาทเอาซะเลย จริงค่ะ ไพมอน เห็นด้วยเลย มารยาทคือแบบ
우린 이제 우리가 할 일을 하러 갈 거 야.
งั้นพวกเราก็ไปทำเรื่องที่ต้องทำก่อนนะ
멍청한 짓은 하지 않는 게 좋을 거 예 요.
ตอนนั้นล่ะอย่าทำอะไรโง่ๆล่ะ เห็นไหมเนี่ย
웃 기는 건 우린 기사 단과 달라.
พวกเธอกับกองอัศวินไม่เหมือนกันนะแค่นี้ต้องชำระ
원 수는 반 드 이만 가자.
ไปเถอะ พวกเรา หน่อยเมื่อกี้ยังกลัวอยู่เลยไม่น่ามาปลอบเลยเอมเบอร์ ปล่อยให้ฉี่ราดอยู่ตรงนี้แหละ อีพวกชั่ว
정말 처참하네.
จริงค่ะหัวหน้าในพานนี่มันแย่จริงๆเลย
뭐가?
พูดเรื่องอะไรนะ
저 들의 미래 말이야.
พูดถึงอนาคตของพวกเราน่ะ เห็นด้วยค่ะ
요즘 젊은 이들은 너무 다혈질이야.
คนหนุ่มมักจะอารมณ์ร้อน
저들이 멍청한 짓을 못하게 해줘.
ควรช่วยดูแลกันหน่อยนะ
부 탁하마.
อย่าให้พวกเขาทำเรื่องโง่ๆเลยล่ะ
걱정 마세요.
วางใจเถอะค่ะนี่เป็นหน้าที่ของพวกเราถึงแม้จะ
저 사람 이 아무리 거슬려 도 그 게 저 희 일인 걸요.
หมอนั่นมันจะน่าหมั่นไส้ก็ตาม
저희에게 맡겨주 세요.
แต่ยังไงฉันก็จะจัดการเถอะ
그럼 빨리 울프 영지로 가보자.
ไปลีไปลีรีบไป ไปลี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 ไหนปะบอกให้ไปลีไม่ใช่เหรอ อ่ะ ทางเลขแห่งโชคชะตา1เม็ดว่าตรงนี้ค่ะใกล้เห็นละ เห็นละ อึ๊บอ่ะอึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย ไอ้เจอแล้ว เฮ้ยนั่นมัน เลเซอร์ โถนี่ คุยอะไรกันคะเนี่ยแบบรู้จักกันไหมคะ
누 구 야?
ใครน่ะ
긴장할 필요 없어, 레이저.
อย่าตื่นเต้นไปเลยเลเซอร์พวกเราเอง
우리 야.
너도 기 사단이 야?
เธอคือคนของกองอัศวินนั้น
뭐?
อะไรสรุปแล้วพวกเธอไม่รู้จักกันหรอ
둘이 진짜 로 모르는 사이였어?
อ้าวก็ชุดแดงผู้หญิงนะไม่ใช่หรอไม่รู้จักนะถึงจะชุดแดงเหมือนกัน
몰 라. 빨 갛긴 한데 그 애처럼 뜨겁진 않아.
แต่ก็ดูไม่ร้อนแรงเหมือนกับคนคนนั้นหรอก
아, 알겠다. 저번에 말한 늑 대 소년이 얘구나?
ฉันเข้าใจละเด็กหนุ่มหมาป่าที่พวกเธอพูดถึงก็คือเขานั่นเหรอเนี่ย
맞 아, 레이저라고 해.
แม่ใช่แล้วเขาคือเลเซอร์ไงล่ะ
나 좀 도와 줘.
ช่วยอะไรหน่อยสิ
설명할 시간 없어.
อธิบายไม่ทันแล้วฉันให้อันนี้กระจายไปแล้ว
루피카 들에게 흩어지 라고 했어. 나 쁜 사 람들이 오고 있거든.
เพราะมีคน กำลังมา พวกคนไม่ดีอ่ะ
방 금 그 녀석들을 말하는 거지?
น่าจะพวกหนุ่มเมื่อกี้ละมั้ง
알겠어. 하 지 만 그 전에
เข้าใจละ แต่ว่าก่อนหน้านั้นฉันมีเรื่องอยากจะถามเธอหน่อยนะ
네게 물어볼 게 있어.
피 냄새가 나. 서 둘러야 해.
ได้กลิ่นเลือด พวกเธอต้องรีบหน่อยแล้ว
설마 그 멍청이들이
อย่านะ
늑대한테 당한 건 아니 겠지?
อย่าบอกนะว่าพวกโง่นั่นจะโดนหมาป่าโจมตีแล้วนะ อีกพวก อย่าบอกว่าอีกคนเมื่อกี้โดนตีอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวละ ปึ๊บ เนี่ย นี่ไง ภาพเลือดที่มองไม่เห็น นี่เลือดเหรอท้องทองรอยเลือด
혈흔이야.
사람이 아니라 늑대 똑같아.
เลือด
루피카의 피야.
ไม่ใช่คน เป็นของหมาป่า เอาเป็นของหมาป่าเหรอ
그래서 루피 카가 대체 뭐야?
แล้วตกลงอันนี้มันคือใครอ่ะ
루피카는 운명의 가 족이지.
คือครอบครัวแห่งโชคชะตาหากว่าหมาป่ายอมรับคน
늑 대 가 인간 을 받아 들이 거 나 인간 이 늑 대를 받 아들이 면
หรือว่าคนยอมรับหมาป่าพวกเขาก็คือครอบครัว
인간의 언어는 아닌 것 같아.
ฟังดูเหมือนจะไม่ใช่ภาษาคนเลยเนาะ
그렇다면 이상하네.
อันนี้ยิ่งแปลกไม่คิดว่าหมาป่าจะมีภาษาสื่อสาร
늑대 가 언 어를 사용 할 줄 안다 는 거야?
그가 정한 이름이야.
กันด้วย มันเป็นชื่อที่พวกเขาตั้งกันน่ะ
그 가
이 땅의 주인.
อ๋อ เขาไหน ผู้คุมกฎแห่งเมืองนี้
몬 드의 주인은 바르 바토스 아 니야?
ผู้คุมกฎมอนสเตด อ้าว
그건 나중에 얘기 해.
พอก่อนเถอะดูเหมือนว่าจะมีเบาะแสอะไรบางอย่างตามมาสิ
단서를 또 발견한 것 같 아. 날 따 라와.
อ่ะไปค่ะ
잠깐 기다려!
เอ๊ะ รอเดี๋ยวสิแต่ที่พิสูจน์ว่าตัวเองบริสุทธิ์นะ
지금 네가 결백하던 걸 증명 할 기회 를 주는 거 라 고!
어, 벌써 가버렸네.
ไปนู่นแล้วน่ะ แต่วีดวาดกันอยู่แล้วสองคนเนี้ย วายมันเต็มเลยอ่ะ ต้องตีก่อนใช่ไหม หมูดาวมาดูอูจุ จ้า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  หัวหัวนี่ ตกอุ้ยเก็บของก่อน ไม่ดรอปของเลยหรอ อ้าว อยู่ตรงไหนวะ อุ้ย สมบัติ แต่ชนะจะแล้ว
그 가 사람들에게 붙잡혔어.
อุ้ย ของหมอป่าหมาป่าโดนทำร้ายค่ะ
너무하 네.
나 도 처참하다 고 생각하지 만
เกินไปแล้ว ถึงฉันจะเห็นว่ามันแย่
내 입장 이
แต่ว่าจุดยืนของฉัน
마 을을 습격 한 건 우리가 아니 야.
โจมตีหมู่บ้านไม่ใช่พวกเรานะ
내 돌다 온 검은 늑대 와 그 무 리야.
เป็นหมาป่าดำที่
그들은 영 토를 원해서 그가 세운 규 칙을 깼어.
ร่อนเร่ผ่านมา กับพวกของมันต่างหากพวกเราต้องการจะยึดพื้นที่แล้วก็แหกกฎที่เขาตั้งไว้ เขา
이 땅의 주인.
ผู้คุมกฎแห่งนี้ใครอีกล่ะ
그 말은 아까 했 잖 아.
เมื่อกี้ได้ยินแล้วแต่ช่วยอธิบายให้ชัดเจนหน่อยเออไพมอนจริงเออไม่ใช่ไพมอนเอมเบอร์
알아듣 게 좀 설명 해봐.
Lupical을 깊은 곳에 둬야겠어.
เธอช่วยอุ้มไอ้ตัวนี้
나랑 같이 가자.
เข้าไปในป่ากับฉันทีเขาอาจจะปรากฏตัว
그 가 모습을 나타내 너에게 답을 줄지도 몰라.
มาต้อนรับเธอก็ได้ใช้ผู้หญิงอุ้มหมาเนี่ยนะ <laughs> โคตรเหี้ยเลยอืมอืมอืมเอาหนึ่งแมตช์เก็บละอ๋อนี่มันพื้นที่ quest ใช่ไหมอุ้ยนั่นมันอะไรอะ
이 게 뭐 야? 이 크기는 너무하잖아.
ขนาดใหญ่ไปหน่อยนะไหนเธอเห็นอะไรไพมอนจะไม่เห็นอะไรเลยจุกันหลอนอีกละโอ้เห็นนะคุยกับเลเซอร์เกี่ยวกับวิธีการรักษาหมาป่าที่บาดเจ็บ
여 긴
ที่นี่คืออุ้ยเหมือนหมาป่าจริงด้วยดูสิ
이거 모으는 것 좀 도와줘.
อาจารย์มาเธอช่วยหน่อยได้ไหมช่วยฉันรวบรวมไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ไหนอะ
이건 고리고 리 열매 씨앗.
그걸 잘게 으깨서 감 싸면 지혈할 수 있어.
ทุบมันให้แหลกแล้วเอามาทาแผลช่วยหยุดเลือดได้
맞아. 고리고리 열매 씨앗 에 있는 액 체는 마 취와 지 혈 효과가 있어.
ใช่เลยไอเม็ดของเนี่ยมีน้ำอยู่ข้างในนอกจากจะทำให้บาดแผลหายแล้วนะคะยังจะช่วย
라고 책에 쓰 여 있었 어.
หยุดเลือดได้ด้วย ในหนังสือบอกว่าอย่างนั้นน่ะ
그게 어떻게 가능한 거야?
ไม่ถึงทำอย่างนั้นล่ะ
그 건 나도 모르지.
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
마 취와 지혈로 고통을 잊게 하 고 갈 고리 로 씨앗을 퍼뜨려.
ตะขอทำให้เม็ดกระจายไป รอบๆส่วนน้ำมันจะช่วยลดความเจ็บแล้วก็หยุดเลือดได้พวกสัตว์ไม่ทนสังเกตเห็นมัน
갈고 리가 붙은 줄 도 모른 채 우린 그 씨앗 을 퍼뜨려 주지.
พวกเม็ดจะติดไปยังที่ต่างๆอาจารย์สีม่วงบอกกับฉันไว้อย่างนี้นะ
보 라색 선생님이 알려주셨어. 난 여기 남아 그를 돌볼게. 그리고 다른 붉은 색 여자 아이 의 질문 에도 대 답해야 해.
ฉันจะอยู่ตรงนี้คอยดูแลเขาและตอบคำถามของเด็กสาวสีแดงอีกคนนั้น
응. 사람들이 돌아온다면 기사단 체면이 좀 살겠 지.
ถ้าคนกลุ่มนั้นกลับมาชื่อของอัศวินก็น่าจะพอช่วยอะไรได้บ้างนะคะ
하 지만 네 늑대 친구들은 아 직 혐의를 벗지 못했 어.
พวกเพื่อนหมาป่าของเธอยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะแต่ว่าอาจูมายังหาสมุนไพรนี้ยังไงก็ต้องช่วยเธอหน่อยนะก็มีอยู่แล้วเหรอสมุนไพรเต็มกระเป๋าเนี่ยก็ไม่หาอีกเหรอชีวิต
여 행자, 약초는 내게 부탁 할게.
อ้าวเรียบร้อยแล้วเหรอ เดี๋ยวมาไปหาหน่อยแน่ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะเร็วไหมล่ะคะคุณพวกเธอนี่ผู้ชาย
<laughs> 우리 왔어.
ทำมาแล้วเท่านี้พอไหม
이 정도면 충분하지?
ยื่นอะไรกันอีกละไม่เห็นมีอะไรเลย
충분해.
พอแล้วล่ะ โอเคอะค่ะอะค่ะ อ่ะอารมณ์ไปทาค่ะทาไม่ถูกตัวเลยทำมาสองโคง ไม่ต้องอ่ะนานจัง
방금 그와 이야기를 나눠봤는 데
เมื่อกี้ได้คุยกับเขาบ้างแล้วโลกของหมาป่ามีแต่
늑 대 세 계 의 규 칙은 정말 상상 이상이야.
เรื่องนึกไม่ถึงทั้งนั้นเลย
다 들 고마워.
ขอบคุณนะ
쭉 둘러봤는데 다 른 늑 대는 없었 어.
เดินมาจนครบแล้วยังไม่เห็นหมาป่าตัวอื่นเลย
늑 대는 보통 그렇 지.
ไหนผ่านนะคะปกติหมาป่าก็แบบนี้แหละที่เราจับได้เมื่อกี้น่ะสมองน่าจะมีปัญหา
방금 잡은 놈 은 좀 멍청 한가 봐.
ทำน่าโกรธแล้ว
뭐야?
결 판을 내자.
ทำอะไรน่ะ แก้แค้น
늑 대 에 의해 길러졌다는 자 가 바로 저 사 람이야.
นั่นไงเด็กหนุ่มที่โตมากับหมาป่าที่คนฉันพูดถึง
아.
นั่นมันคนไม่ดีเหรอเนี่ย
너였구나.
ที่แท้ก็แกเองนี่เองก็คิดอยู่แล้วว่าทำไมหมาป่าถึงได้ฉลาดจัง
늑 대 가 어떻 게 이렇 게 똑 똑해졌? 네가 짐승편에 서서 인 간을 골 탕 먹이던 놈이 먹을 것만 주 면 다 부모 인가?
ไม่คิดเลยว่าแกจะช่วยหมาป่าทำร้ายมนุษย์ ถูกเลี้ยงมายังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละแกลืมไปแล้วหรอว่าตัวแกเป็นอะไรกันแน่
네가 뭐 였는지 기억도 안 나는 거 야.
그만하세요!
พอได้แล้วนะคะคือมานาเซโยนี่
너희들 지금 레이저가 말을 잘 못한다고 괴 롭히는 거 지?
เอาแต่แกล้งอยู่เลเซอร์อยู่ได้เขาพูดไม่เก่งนะ
응? 기사단이 지금 저놈 편드는 거야?
เป็นอัศวินแต่มาปกป้องเจ้านี่งั้นเหรอ
마을을 공격 한 건 우리가 아 니야.
ไม่โจมตีหมู่บ้านพวกเราไม่ได้ ไม่ได้อะไร เรื่องวุ่นวายอะไรกันที่ปลุกข้าขึ้นมา ไม่ใช่ของมันบรรณาการ พวกแกไม่เพียงแต่จะทำร้ายเราพี่น้องของข้าจะยังไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี นี่อะไรอ่ะ จะกล้าเกินไปแล้วใครอ่ะ
제발 노여움을 풀어줘.
ปกป้อง คนนอกยังเหรอเลเชอร์ เลเชอร์ ความโกรธของข้ามันไม่น้อยลงเลยนะ เจ้าก็ต้องใช้ดาบของเจ้าเพื่อลบล้างบาปของพวกมันซะ นั่นคือสิ่งที่พวกมนุษย์ วงเล็บของเจ้าซะ นี่ ไม่ใช่หรอกค่ะหมาป่าเนี่ย อย่าหนีนกดิ นกมัน <laughs> ตีได้ไม่ไกลนะคุณพวกเธอ
바바라, 달려, 찌르게 날개요. 낮과 밤을 가.
นี่ค่ะนี่ค่ะปล่อยน้ำชาร์จไฟฟ้าไป อุ้ยน้ำแข็ง
바바라, 달려!
ว้าย
모두들 힘내 세요.
อันใจอะ นี่อะไรอ่ะเราต้องหลบใช่ไหม โอ้ยไงต่อ อะไรขึ้นอ่ะ cutscene เหรอ ไอเลเซอร์มาช่วยนั่นนเลย อ่ะว่าแล้วเชียว ใจเย็นก่อนค่ะคุณพวกเธอ ลืมมันซะเถอะ อย่างที่เจ้าหนูนี้บอกไปนั่นแหละหมาป่าจากด้านนอกเข้ามาสร้างความเสียหายที่นี่พวกมันจะต้องได้รับบทเรียน แต่ว่าเลเซอร์ เจ้าจะมายุ่งไม่ได้เพราะว่านี่คือปัญหาของหมาป่า สิ่งที่เจ้าใช้คือแผ่นเหล็กไม่ใช่กรงเล็บ โจมตีด้วยสายฟ้าไม่ใช่เขี้ยว เจ้าคือมนุษย์
난 저들과 달라.
ฉันกับพวกเขาไม่เหมือน
난 인 간이 아니 라고.
ฉันไม่ใช่พวกเขา เจ้าไม่ใช่หมาป่า นี่คือปัญหาของหมาป่าเท่านั้น ถึงเจ้าจะเป็นอันนี้นะคะแต่ว่าเจ้าก็ยังเป็นมนุษย์เจ้าก็คือคนที่พิเศษ หากว่าความปรารถนาเจ้าสามารถมาหาข้าเพื่อขอฝึกได้เลย เรื่องข้าจะบอกก็แค่นี้แล้วพบกันใหม่เมื่อชะตาชักนำนะเลเซอร์และพวกมนุษย์ บู อ้าวมีเอฟเฟกต์ด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะ เฮ้เลเซอร์อย่าทำหน้าแบบนั้นสิจริงสิจะไปอาศัยในเมืองสักพักไหม
레이 저, 그 런 표정 짓 지 마. 맞 다, 성에 가서 맞아, 너 혼자섬에 친구도 있잖 아.
แหม แรงอยู่นะชวนไปเลย ที่มันสิอยู่นี่ไม่ใช่ไหมสีแดงเด็กผู้หญิงที่ร้อนแรงคนนั้น
그 붉은색의 뜨거운 소 녀. 지금 너 한텐 야외 행인들도 위험해.
ตอนนี้เธอเองก็ตกอยู่ในอันตรายฉันรู้ว่าเธอไม่ทำร้ายพวกเขา
난 네가 그들을 해 치고 싶어 하지 않 는다는 걸 알아.
แต่
괜찮으니까 걱 정 마.
ฉันไม่เป็นไรพวกเธอวางใจได้แต่ฉันไม่เหมาะกับเมือง
도시에 속하지 않,여 기에도 속하지 않지 만.
และฉันก็ไม่ได้เหมาะกับที่นี่เหมือนกัน อุ๊ย อย่าซูมไปเลยนะ
고마 워, 여행자,페이 몬,
มาอยู่กับฉันก็ได้นะถ้าไม่มีที่ไปนะ
또 다른 붉 은색 소녀.
มันตาแล้วก็ไพมอนด้วย แล้วก็เด็กหญิงชุดแดงอีกคน
나랑 이 야기를 그렇게 많이 했는데
ฉันพูดกับเธอมานานขนาดนี้ยังไม่จำชื่อกันอีกเหรอฉันชื่อเอมเบอร์นะยะ
내 이름을 모른 다고?
그럼 안녕.
เออ งั้นไปเจอกันนะ อ้าว ไปซะแล้ว ไงต่อคะ อ้าว บทที่1หมาป่าน้อยจบแล้ว แค่นี้เหรอ จบแล้วเหรอ สาวอะไรอะ โอเคค่ะ สำหรับในเรื่องของหมาป่าน้อยนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ <laughs> สำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะ ก็ให้กดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่ามีส่วนไหนที่อยากให้ปรับปรุงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
천지 우주를 창조하 고
แล้วเจอกันใหม่นะคะ ใน quest หน้านะคะ
아기 땅 을 가른
สวัสดีค่ะ
내가 단죄의 황녀.